รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนนะคะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกสัปดาห์ค่ะทริปแรกสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่กับพี่แหม่มเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้พี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใด หรือว่าร่วมทำกิจกรรมดีๆกับค่ายใดนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันกับเราตอนนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาสู่ช่วงทิปได้วันนี้พี่แหม่มพามาสัมผัสกับเจ้านิสสันคิกใหม่ เรียกว่าหลายคนน่าจะถามว่ามันมีอะไรใหม่ เดี๋ยวมาตามกับแหม่มค่ะ แน่นอนค่ะ เจ้าตัวนี้เคยให้ความที่เรียกว่าโดดเด่นกับคำว่า One Pedal นะคะ แต่คุณผู้ชมคะแหม่มบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าณวันนี้จะไม่ใช้คำนี้จะใช้คำว่าระบบ e pedal นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะสนุกแค่ไหนแล้วก็เจ้านิสสันคิกใหม่ตัวนี้จะมีอะไรที่ปรับบ้าง และมีอะไรที่เข้ามาใหม่ แน่ๆ เจ้าตัวนี้ที่มีความโดดเด่นที่แหม่มกำลังยืนอยู่ จะบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษนั่นคือเป็นของ Altec Altec นั่นคือรุ่นพิเศษ หมายความว่า Altec ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาโด่งดังและอยู่ในเกรดของพรีเมียมนั่นคือเกี่ยวข้องกับชุดแต่ง ซึ่งมาอยู่ในนิสสันคิกเจ้าตัวนี้แล้วก็อยู่ที่นี่ปะเดี๋ยวเรามาลองสัมผัสไปด้วยกันนะจ๊ะ ว่าจะเป็นอย่างไรลุยสิณที่นี่เลย สนามทดสอบปทุมธานีสปีดเวย์ เอาล่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้มาเริ่มเข้าในส่วนของ สถานีแรกนะคะ ในกลุ่มของลายนี่อันนี้ 2 กลวย 3 pylon เนี่ยให้หมายถึงว่าเบาเบรกนะคะ แต่ด้วยความว่ารถของนิสสันคิกตัวนี้เขามีระบบนั่นคือ จากเมื่อก่อนเราเรียกว่า one pedal ใช่ไหมณตอนนี้ไม่เรียกว่า
ครับผม เป็น e-pedal step ครับ
e pedal step เห็นไหมแมมเบาเนี่ยไม่ต้องแตะเบรกนะ มันเบาเบรกให้เลยอ่ะเดี๋ยวขอแนะนำนิดนึง instructor ข้างแหม่มนั่นคือคุณพานะคะ
<laughs> สวัสดีครับ
ก็จะพูดคุยกับแหม่มไปด้วยจะได้เข้าใจตรงกันนะสำหรับคุณผู้ชม สำหรับอันนี้ station แรกเนี่ยจะเป็นการขับ full track เลยพูดง่าย full lap ของสนามที่ปทุมธานีสปีดเวย์ซึ่งตรงนี้อาจเจอ2 pylon ขอให้เบาเนี่ยโดยหลักการนะคะ นี่แหม่มไม่ได้แตะเบรกเลยนะ ด้วยระบบใหม่เรียกว่า
e-pedal step ครับ
คุณพาแนะนำนิดนึงว่าในส่วนของ
ครับ
full lap เนี่ยต้องการให้เราสัมผัสอะไรยังไงบ้าง
ก็หลักๆก็น่าจะเป็นทาง e-pedal step อะครับที่จะเราปรับปรุงขึ้นมาเพื่อให้มัน
ค่ะ
control ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องอยากให้ลองสัมผัสดูในสนามว่าถ้าเราคุ้นชินกับมันเนี่ย เราแทบไม่ต้องเหยียบเบรกเลย ถ้าเรากะจังหวะในการชะลอได้ถูกต้องนะครับ ก็ อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะครับ แต่พอ
ใช่ใช่
เริ่มคุ้นชินกับมาแล้วเนี่ยจะชอบมากในการใช้งานในชีวิตประจำวัน มันลดความเมื่อยล้าในการที่เราต้องสลับเท้ามาเหยียบเบรกนะครับ
ต้องบอกว่าอันนี้แหม่มเสริมนะ จากที่คุณพาพูดไปเนี่ย คนที่กำลังขับแล้วก็ด้วยตัวคุณพาเองนะซึ่งเขาเป็นมือขับอยู่แล้วล่ะ ตอนที่แหม่มสัมผัสกับเจ้านิสสันคิกที่เขาบอกว่า ตัวเนี้ยไม่ต้องแตะเรื่องจริงค่ะ ไม่ต้องแตะเบรก ไม่เลยนะคะ อันนี้แหม่มใช้คำว่า แหม่มใช้ในส่วนของระบบ e-pedal step นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้แตะเบรกเองเลยนะ อันนี้บอกได้เลย แค่ยกขาขึ้นเฉยๆเนี่ยแหม่มยกขึ้นเนี่ย เบา มันเบาแล้วแบบขับได้นวล ใช้คำว่านวลอ่ะ มันสนุกขึ้นเลยอ่ะ เรามาต่อนะจ๊ะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวจะให้คุณพาแนะนำด้วยในส่วนของ station นี้
ครับผม
ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็จะเน้นเรื่องการบังคับควบคุมแล้วก็การทรงตัวของตัวรถนะครับว่า Kicks เนี่ยเป็นรถที่เราตั้งใจจูนมาให้ขับง่าย แล้วก็ขับสนุก นะครับ อันนี้รู้สึกได้เลย
โอ้มากเลยค่ะ แล้วก็สนุกกับ
ครับ
บอกได้เลยสนุกกับระบบ e-pedal <laughs> มันไม่ต้องเบรกอะไม่ต้องใช้เบรกอะชอบมากเลย
ครับ
คือมันคุมอยู่อะ
ครับผม
เนอะคุณพาเนอะ
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องบอกก่อนนะ คุณผู้ชมอะถ้าจะใช้ไม่ใช่แบบโอ้ยไปเหยียบขนาดอะไรอะ ร้อยจ๋าแล้วหวังว่ามันจะมาเบรกกระทันหันให้คุณในนั้นคือคุณต้องช่วยตัวเองด้วย แต่ด้วยระบบก็จะช่วยกระชากความเร็วลง ถูกป่ะ
ใช่
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, All I hear is music, watching your mouth move, damn you look stupid.
เอาละเรามาต่อกันนะจ๊ะสำหรับเมื่อกี้นี้ที่พี่แหม่มอยู่ด้านนอกนั่นคืออยู่ในสนามของ การทดสอบนะ ขอมาอยู่ในสตูแบบนี้เพื่อจะมาดูกันว่าภายนอกภายในเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนขนาดไหน เพราะว่าเจ้าตัวนี้คือตัว Minor Change คือ Generation ที่ 2 นะคะของ Nissan Kicks e-Power ใหม่นะอ่ะเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ถ้าถามแหม่มด้านหน้าเนี่ยโฉมเหมือนเดิมนะ แต่ตัวนี้จะพิเศษเพราะว่ามันเป็นรุ่นของ Altec เขาจะมีทั้งหมดมา 4 รุ่นนะ คือตัว S เนี่ยถูกตัดไปแล้วจะเหลือรุ่น E V V L แล้วก็รุ่นนี้ Altec นั่นหมายความว่าอย่างที่แหม่มบอกแล้วว่า Altec คือเป็นชุดแต่งที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น นั่นคือ Altec Japan เขามีชื่อเสียงในเกรดพรีเมียมในสำหรับคำว่าการดีไซน์และก็ชุดแต่ง ซึ่งตัวนี้เข้ามาอยู่ในเจ้าตัว Kicks ตัวนี้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าที่มีความพิเศษสำหรับรุ่นของ Altec นะ Kicks Altec ตัวนี้เขาจะมีการเสริมเรื่องของสีเงินโครเมียมตรงนี้สีเงินที่เข้ามาแต่งนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเห็นไหม กระจังหน้าก็จะมาแบบนี้นี่คือชุดแต่งที่มาเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ในส่วนของไฟเนี่ยไฟจะเป็น LED ตัวเดิมไฟหน้านะ จะมีความพิเศษในเรื่องของ ปรับ อัตโนมัติเรื่องของไฟสูงไฟต่ำที่ให้มานะคะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไฟตัดหมอกที่เขามีการดีไซน์ตรงนี้ใส่ชุดแต่งเข้ามา มันทำให้ดูเขาเรียกว่ามีความสวยหรูขึ้นมาเลยอะเห็นไหม สวยหรูขึ้นมาเลยนะ แล้วก็มาด้านข้างเลยเห็นไหม สัญลักษณ์ Kicks ด้านข้างเนี่ยนี่ล้ออลอยที่มา เรียกว่าดีไซน์สวยงามนะ ดีไซน์สวยงามมากเลยสวย แต่ถ้าถามแหม่มส่วนตัวเนี่ยแหม่มเป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่าลายหรือซี่เนี่ยห่างๆ เพราะว่า ซี่ถี่แบบนี้ถ้าเราล้างรถเอง อันนี้ส่วนตัวนะ ถ้าล้างรถเองอ่ะมันจะลำบากแต่ถ้าแหม่มถามว่าที่เขาให้มาสวยว่า อันนี้ต้องบอกว่าสวยนะจ๊ะ มาเราต่อกันด้วยตรงนี้เลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกข้างที่สวมใส่มาเลยนะคะ แล้วก็นี่ด้านข้างก็จะมี สัญลักษณ์มาเลย e-power สำหรับท้ายนะคะ ไฟท้ายตรงนี้การดีไซน์ยังเหมือนเดิมนะที่เพิ่มขึ้นมา อันนี้เป็น กันชนที่เป็นชุดแต่งของ Altec นะคะที่เข้ามาในรุ่นของ Altec ถ้าถามแหม่มที่มีขึ้นเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ เป็นไฟน่าจะเรียกว่าไฟทับทิมหรือ จุดหนึ่งที่เขาเพิ่มมาแล้วกันนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ ที่มีการ minor change ใหม่เข้ามานะคะสำหรับปี 2022 ของ Nissan Kicks นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ นี่เห็นไหมรุ่น Altec ย้ำเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่า เพราะว่าภายในเนี่ยมีการปรับหลายจุดอยู่ ที่น่าสนใจไปลองเลยค่ะ เรามาเข้ากันต่อนะจ๊ะแหม่มจะขอพูดแบบไวมากนะจ๊ะเนื่องจากว่า ตรงนี้ไม่มีแอร์นะคะ ห้องสตูตรงนี้ที่เขาปรับเปลี่ยนนะคะ นั่นคือจุดแรกเลยแหม่มเขาบอกเลยนะคะ ในส่วนของหัวเกียร์นะคะ ของเดิมอ่ะมันจะขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เขาปรับดีไซน์ใหม่เป็นแบบนี้นะจ๊ะ และการเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆเนี่ย คุณดีดตอนนี้อยู่ P ถ้าคุณเข้า D ก็คือดันลงมาเฉยๆแต่ถ้าคุณจะไป R ให้บีบด้านข้างด้วยนะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะ ก็พูดง่ายๆเป็นการเลื่อนขึ้นลงตรงๆ แต่ถ้ารุ่นเก่าอ่ะมันจะเป็นเหมือนล็อกเงี้ยตึ๊ก ตึ๊กอย่างเงี้ยเข้า R กึก คือต้องปัดข้างนิดนึง หรือปัดขวานิดนึง อันเนี้ยขึ้นลงตรงนะคะ แล้วก็มีเบรกไฟฟ้ามาให้ออโต้โฮมาให้นะจ๊ะ และตรงนี้เรื่องของโหมดการขับต่างๆ ที่คุณอยากจะเปลี่ยนนะคะ ซึ่งเขามีมาให้ 4 โหมดนะคะ นั่นคือโหมด normal โหมด sport โหมด eco แล้วก็โหมด EV นะคะ ในส่วนตรงนี้ที่เขามีมาให้ปุ่ม start จุดอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาพยายามเก็บข้อมูลในเรื่องของคนไทยชอบใช้แก้วน้ำมากๆเนี่ย เขาดีไซน์ที่ใส่แก้วอ่ะค่อนข้างใหญ่นะคะ ถ้าคุณใช้พวกแก้วเยติกอ่ะเขาบอกว่ามันสามารถใส่ได้ แล้วก็จุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นจุดเด่นของเขานั่นคือเรื่องของตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมือไม้เนี่ยจะอยู่ระดับเดียวกัน ที่คุณจะเปลี่ยนเกียร์อะไรง่ายๆ ในแนวราบอะพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ส่วนระบบตัวนี้เขามีในส่วนของรับเรื่องของ Android มาด้วยแล้วนะ แล้วก็การใช้ต่างๆเหมือนปกติเลย ส่วนอันนึงที่เขาเปลี่ยนมาให้นั่นคือเรื่องของการบุตรงนี้เป็นบุหนังมา แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น Ultec เนี่ยจะเดินได้สีน้ำเงินนะคะ เดินได้คู่แบบนี้ทั้งคันเลยเห็นไหมทั้งเบาะนงเบาะนั่ง อันนี้ก็เป็น V shape นะคะพวงมาลัย V shape ด้านข้างเนี่ยดีไซน์แบบนี้เลยเห็นไหม เป็นบุหนังใช้วัสดุให้ดูหรูหราเพิ่มขึ้นเลยอ่ะใช้ได้เลยนะ อันนี้อ่ะตรงนี้ด้านหน้านะเดี๋ยวแหม่มให้ดูตรงนี้กระจกผ่านไปมีให้ ไฟด้านนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปนั่งข้างหลังกันต่อว่าความสูงความกว้างเป็นยังไง แต่ตอนนี้ของผู้ขับอ่ะเป็นแบบนี้แล้วก็เก้าอี้ ทั้งสองฝั่งจะเป็นแบบ มือนะคะ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้าไปด้านหลังต่อค่ะ สำหรับด้านหลังนะแหม่มถือว่า 160 เซนติเมตรนะคะ เข้าแบบสบายๆ ถ้าถามว่า headroom โอเคนะ 160 170แหม่มว่าถือโอเค แล้วก็ด้านขา ตรงนี้แหม่มถือว่าใช้ได้เลย ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของช่อง USB มาให้ 2 ช่อง แต่แอร์จะไม่มีแอร์ด้านหลังนะ จะเป็นอยู่ด้านหน้าอย่างเดียว ซึ่งตรงนี้แหม่มไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับต้นทุน หรือเปล่าเพราะว่าราคายังไม่ออกจะออกวันที่ 1 กรกฎาคม วันนี้เราสื่อมวลชนได้มีสิทธิ์ในการเข้ามาทดสอบรถขับรถแล้วก็การรีวิวก่อน เดี๋ยวราคามาปุ๊บจะใส่เข้าไปใน YouTube ให้เลยทันทีนะคะ เพิ่มเติมไปให้ ส่วนตรงนี้ ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบโอเคนะนั่ง2เป็นหลักแหละถ้ามีเด็กๆก็ให้ลงมาตรงนี้หน่อยนึงได้เลย ตรงนี้ก็โอเคค่ะแต่ที่สำคัญที่อยากให้ไปดูเรื่องของระบบ พลังงาน ว่ามาขนาดไหนมีการปรับหลายหลายเรื่องเลยขนาดแบตเตอรี่ด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ เครื่องยนต์กันบ้าง เรามาต่อที่ขุมพลังค่ะเพราะว่าเจ้า Kicks ตัวนี้เป็น generation ที่ 2 แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะคะ มาดูที่เครื่องยนต์กันเลยนะจ๊ะแล้วตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรนะ 3 สูบแถวเรียงนะในส่วนที่เขามีการปรับนั้นคือของอินเวอร์เตอร์นะคะซึ่งเขาปรับอันนี้ขนาดเล็กลง 40% นั่นหมายความว่าน้ำหนักก็ลงไปด้วยถึง 30% นะจ๊ะแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยเขาเรียกว่าขนาดใหญ่ขึ้นน่ะมาอยู่ที่ 2.06 กิโลวัตต์ชั่วโมงนี้ให้กำลังสูงสุดมาอยู่ที่ 136 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตรพูดได้ว่าทั้งแรงม้าแล้วก็แรงบิดเพิ่มขึ้นจากเดิมแล้วตัวเลขประหยัดน้ำมันให้มาอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ถ้าคุณใช้ EV Mode เนี่ยเขาจะต่างจากรุ่นเดิมนั่นหมายความว่าระยะทางอ่ะ เพิ่มขึ้นจากเดิมอีก 30% นี่หมายความว่าเขาได้มีการพัฒนาในส่วนระบบต่างๆมาให้เยอะอยู่นะคะส่วนหนึ่งที่ในส่วนของฟังก์ชัน ของความปลอดภัยบอกได้เลยว่ามีเหมือนเดิมเหมือน Gen 1 มาหมดเลยจะเพิ่มมาอีก2อย่างนะคะในส่วนที่เข้ามาอยู่ในตัวท็อปนะคะที่เราจะรอดูว่าราคาจะขนาดไหนตอนที่แหม่มคุยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการบันทึกเทปก่อนที่จะเปิดตัวในวันที่1 กรกฎาคม ก็เดี๋ยวตัวเลขมาเรามาดูว่าราคากับออปชันแล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยเหมาะสมหรือไม่แต่ที่แน่นอนน่ารักขึ้นนะจ๊ะ มาจบภารกิจในการทดสอบของ Nissan Kicks e-Power ใหม่นะคะ เรียกว่าน่าประทับใจเพราะว่าตรงนี้เขา จุดประสงค์เลยที่ทดสอบในสนามนี้อย่างที่บอกไปแล้วในช่วงที่ทดสอบ เพื่อให้เราได้สัมผัสระบบ e-Pedal นะคะในส่วนของการควบคุม จะเป็นจังหวะแคบหรือเล็กน้อยอย่างไรอันนี้สามารถควบคุมได้ดีเลยอันนี้ยอมรับเลยไม่ต้องแตะเบรกนะนั่นหมายความว่าความเร็วของคุณเนี่ย ไม่ควรเกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะระบบมันจะตอบสนองได้ดีแต่ถ้าคุณมากไปกว่านี้ ขับเป็นร้อยนะคะ มันจะต้องเรื่องของการใช้ระบบเท้าแตะเบรกมาช่วยแต่แน่นอนอันนี้สามารถควบคุมง่ายๆก็ติดใจกับความน่ารักของนาง ทิ้งท้าย ก่อนซื้อแน่นอนค่ะทดลองขับ แล้วคุณจะได้รถที่คุณชอบในส่วนของความว่าเป็นจิตวิญญาณของตัวคุณด้วยเอาละเดี๋ยวเจอกันนะสำหรับเทปหน้า อย่าลืมติดตามล่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ค่ะยังไงนะคะ สัปดาห์หน้าก็อย่าลืมมาติดตามช่วงทริปไดดีๆแบบนี้กันต่อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้พักชมโฆษณาก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road ผ้าเบรกเบนดิก รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
มาอยู่เราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของการอัปเดตข่าวสารกับช่วง
Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ
Motor News สัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังอัดแน่นค่ะ ด้วยข่าวสารจากรอบสัปดาห์ต่างๆ ที่ผ่านมาเอามาฝากผู้ชมกัน จะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
Bangkok Auto Salon 2022 มหกรรมแสดงและจำหน่ายยนตกรรม พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งรถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน เปิดฉากเต็มพิกัด ยกทัพทั้งรถแต่งที่ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นโตเกียวออโต้ซาลอนมาจัดแสดง เพื่อให้คนรักรถได้สัมผัสกับสุดยอดรถแต่งระดับโลกอย่างใกล้ชิด และรถแต่งในเมืองไทยร่วมประชันความอลังการ ภายในงานประกอบไปด้วยโซนต่างๆ อาทิ โซน Bangkok Auto Salon Auction การประมูลรถหายากและรถแต่ง โซน Outdoor Lifestyle จัดแสดงรถและอุปกรณ์แคมปิ้ง และโซน EV Modify จัดแสดงนวัตกรรมตกแต่งยานยนต์ไฟฟ้าในคอนเซปต์ EV ก็ซิ่งได้ พร้อมสามารถเป็นเจ้าของรถใหม่ พร้อมนำเสนอนวัตกรรมเทคโนโลยีล้ำสมัย อย่างเช่นค่าย Isuzu นำรถ Modify Premium Lifestyle จัดโชว์ในงาน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่งานบางกอกออโต้ซาลอน 2022 นะครับสำหรับในปีนี้นะครับที่บูธอีซูเราเองเนี่ยก็ออกแบบมาในโทน garage นะครับหรือว่าเป็นโรงรถของอีซูนั่นเองนะฮะแต่แน่นอนว่าไม่ใช่โรงรถธรรมดาครับเพราะมันคือโรงรถซิ่งหรือว่าโรงรถแข่งนั่นเองนะฮะไฮไลท์ของบูธอีซูในครั้งนี้นะครับเราได้นำตัว Highlander โหลดเตี้ยมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับความพิเศษของคันนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่า Quad Turbo หรือว่ามีเทอร์โบถึง 4 ลูกด้วยกันทำให้แรงม้าขึ้นไปถึง 400 แรงม้านะฮะก็ชุดแต่งรอบคันครับก็จะมีรถแข่งอีกคันนะครับเป็นการแข่งขัน Isuzu One Make Race นะครับซึ่งเป็นการแข่งขัน One Make Race ของ Pick Up ที่มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็จัดต่อเนื่องมาถึง 13 ปีแล้วด้วยกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยสายออฟโรดนะครับในครั้งนี้เนี่ยเราก็มีมาให้ชมกันถึง 2 คันด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัว Isuzu V-Cross 4x4 นะครับที่ใส่กล่องพ่วงแล้วก็เพิ่มชุดแต่งที่เป็น Aero Part รอบคันเนี่ยอยู่ที่ 380 แรงม้าเลยทีเดียว และอีก 1 คันนะครับเป็นคันที่ใช้ในการถ่ายทำโปรเจกต์พิเศษนะครับ Master of All Road สำหรับคันนี้ก็จะมีชุดแต่งของ ARB รอบคันก็มารับชมกันได้ ในงานนี้เนี่ยทาง Isuzu เราก็นำเอาตัว New Isuzu X Series มาให้ชมกันนะครับซึ่งเป็นรถที่แต่งมาจากโรงงานรับรองว่า มี Aero Part เช่นเดียวกัน และก็มีการรับประกันจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับใครที่เป็นสาย SUV นะครับเราก็มีมาให้ชมกัน 1 คันเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรา SUV ที่มีความหรูหราจัดทรงจัดชุดแต่งเข้าไปเนี่ยก็ทำให้ตัว SUV เนี่ยดูสปอร์ตดูเท่มากยิ่งขึ้น ในครั้งนี้เนี่ยทาง Isuzu เองก็มี All New Mu X นะครับรุ่น Active พร้อมชุดแต่งมาให้ชมกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า ตอบโจทย์สำหรับทุกกลุ่มลูกค้าที่อยากจะมาชมรถของ Isuzu อย่างแน่นอนนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 3 กรกฎาคมนี้นะครับ รับรองว่าเราก็มีเงื่อนไขพิเศษมากมายให้กับคุณลูกค้าครับ
ตามด้วยค่ายมาสด้าส่ง DNA สายพันธุ์สปอร์ตประชันโฉม
ครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธมาสด้านะครับ ก็ในงานบางกอกออโต้ซาลอนปีนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ 8 ติดต่อกันแล้วที่ทางออโต้ซาลอนได้จัดงานนะครับ แล้วก็บูธมาสด้าในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตามคอนเซปต์ของงานเลยนะครับ ก็คือเรานำรถยนต์ทุกรุ่นของมาสด้านะครับ มาตกแต่งพิเศษนะครับ ด้วยอุปกรณ์ตกแต่งแท้จากโรงงานมาสด้านะครับ แล้วก็มาให้ลูกค้าได้เลือกชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดทั้งรถใหม่นะครับ หรือว่าจำหน่ายเฉพาะอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ แล้วก็ที่บูธมาสด้าแห่งนี้นะครับ เรามีทั้งนะครับ อย่าง Mazda CX-30 นะครับ ก็จะตกแต่งในสไตล์ของ Signature Style นะครับ ก็มีอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันนะครับ ตั้งสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะครับ แล้วก็ Mazda 3 นะครับ ก็จะมี Signature Style นะครับ แล้วก็มี Kensho นะครับ ส่วน Mazda 2 นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ของ Mazda Speed นะครับ ก็ต้องบอกว่ารถยนต์ทุกรุ่นที่ Mazda นำมาตกแต่งนะครับ เราขายพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะผ่อนได้พร้อมกับอุปกรณ์พร้อมกับตัวรถเลยนะครับ หรือลูกค้า Mazda ท่านใดที่ใช้รถยนต์ Mazda อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อชุดแต่งนะครับที่โชว์รูม Mazda นะครับ จะเลือกชิ้นไหนแบบไหนตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกมาสัมผัสได้ตั้งแต่วันที่ 29 นะครับ มิถุนายนนะครับ จนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนี้นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ
และค่ายซูซูกิขนทัพรถแต่งร่วมงาน ไฮไลท์สำคัญงานปีนี้คือ การนำ New Suzuki Swift GL Plus รุ่นตกแต่งภายใต้แนวคิด Limitless Edition สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัด ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความสดใหม่ และ Suzuki Carry รถกระบะบรรทุกอเนกประสงค์ที่สามารถนำไปดัดแปลง และตกแต่งเพื่อใช้งานได้อย่างหลากหลาย โดย Suzuki นำรถตัดผมร่วมแสดงในงาน เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการสร้างอาชีพสำหรับผู้ที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง นอกจากนั้นยังมีรถแต่งเพื่อมาร่วมโชว์ในงาน อาทิ Suzuki XL7 Suzuki Swift Suzuki Ciaz Suzuki Celerio และ Suzuki Ertiga นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิ Car Club Meeting การแข่งขัน e-sport RC Drift และ Sexy Car Wash เข้าชมงานตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี กลุ่มตีเพชรเปิดโอมากาเสะคาปักธงชัย ที่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า 20 ไร่ พร้อมบริการส่งรถมือสองเกรดพรีเมียมฟรีถึงหน้าบ้านทั่วภาคอีสาน CP Photon เปิดตัว All New CP Photon All Mark Flex รถบรรทุก 4 ล้อไม่ติดเวลา มาพร้อมตัวรถที่ใหญ่ขึ้นในทุกมิติ หัวเก๋งสไตล์ยุโรป ไฟหน้าแบบ Daytime LED พื้นที่การบรรทุกซึ่งมากกว่ารถกระบะทั่วไปถึง 78% ด้วยพื้นที่หลังหัวเก๋งยาว 3,315 มิลลิเมตร ให้ปริมาตรบรรทุก 11.84 ลูกบาศก์เมตร ห้องโดยสารที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด กระจกไฟฟ้าระบบอัตโนมัติ ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เรือนไมล์ใหม่ พร้อมจอแสดงผลแบบ LED ขนาดใหญ่ 3.2 นิ้ว แสดงการทำงานของเครื่องยนต์ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ แชสซีและเพลาหลังขนาดใหญ่ ช่วงล่างด้านหน้าแบบแหนบ และช็อคอัพด้านหลังแบบพาราโบลิก มาพร้อมระบบเบรก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD เครื่องยนต์คัมมินยูโร 3 ขนาด 2.78 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 120 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 295 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะของ CF ที่มาพร้อมเสื้อเกียร์อลูมิเนียม
ค่ะก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันไปสามารถติดตามรายการเราได้ทาง
3 ช่องทางเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ รายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะพวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ